มาอีกแล้วครับเครื่องซักผ้าไซส์มินิขนาด เจ็ด กิโลนะครับจากแบรนด์ Camel นะครับรุ่นนี้ เจ็ด กิโลสามารถซักได้ เจ็ด กิโลถึง เก้า กิโลนะครับ นี่ครับวิธีซักก็ไม่ยากครับ หมุนไปที่ซักแล้วก็ หมุน timer นาฬิกาตัวนี้ครับไปกี่นาทีก็ได้แล้วแต่เราซักได้สูงสุด สิบห้า นาทีนะครับ เครื่องซักผ้ารุ่นนี้นะครับเหมาะสำหรับคนที่อยู่หอพักหรือห้องพักที่ไม่ใหญ่มากนะครับน้ำหนักก็เบาครับพกพาสะดวก พลังมอเตอร์ก็แรงเอาเรื่องอยู่นะครับนี่ ผมก็ทดสอบใส่ไปประมาณสิบตัวนะครับ สิบตัวนี่ก็เยอะเยอะแล้วนะครับสำหรับเสื้อผู้ใหญ่นะครับ นี่ครับก็ยังหมุนแรงอยู่นะครับ ก็ใส่ไปสิบตัวแล้วนะครับ ยังหมุนได้สบายครับ แล้วก็ซักเสร็จก็ปล่อยน้ำทิ้งลงไปครับท่อปลดลงมันก็จะไหลออกนะครับ แล้วก็มาทดสอบปั่นแห้งดูนะครับ ก็ยัดเข้าไปให้เต็มเลยนะครับ เสื้อก็ใส่ได้ประมาณห้าตัวนะครับ นี่ครับจุเต็มแล้วครับห้าตัว ปิดฝาครับ เสร็จเรียบร้อยหมุนไปที่ปั่นแห้งนะครับแล้วก็ปรับไปเลยครับ มันจะหมุนไปทางเดียวนะครับ มันจะไม่หมุนสลับซ้ายขวาครับ นี่ครับแรงเอาเรื่องนะครับนี่ น้ำกระเด็นเต็มเลยครับมีแสง ยู วี ฆ่าเชื้อโรคด้วยนะครับรุ่นนี้ จากการทดลองดูนะครับมันก็โอเคนะครับสำหรับเครื่องซักผ้ามินิรุ่นนี้นะครับ มอเตอร์ก็แรงเอาเรื่องอยู่ใช้ได้อยู่นะครับแล้วก็แถมมาด้วยฟังก์ชันซักรองเท้าได้นะครับมีแปรงสำหรับซักรองเท้าโดยเฉพาะเลยนะครับแถมมาด้วยนะครับเผื่อท่านใดสนใจผมจะแปะลิงก์ตะกร้าไว้ให้นะครับขอบคุณครับ